เตรียมตัวย้ายหนีแล้วพี่น้อง ไปแล้ว บ่แม่นเขาเด้นี่ครับ ออก จะอพยพหนีนะผมว่า ผึ้งกำลังจะหนีครับ รังที่จับมานั่นล่ะ ไปแล้ว นางพญาพาหนีแล้วครับ ไปอยู่ไสน้อ ไป โชคดี สุดท้ายบ่อยู่เนาะ แสดงว่าทำเลบ่เหมาะครับ ทำเลบ่เหมาะกับเขา โอ้ย เขาไปอันลาด ไปแล้วพี่น้อง มึงเขาจะจับอยู่ไสครับ ตามนางพญาไปเนาะ ผึ้งงานบ่หาอาหารครับ เขาบ่หาอาหาร เขาเลยบังคับให้นางพญาพาหนี ถ้าผึ้งงานบ่หาอาหาร นางพญาก็เครียดละ ก็จะหนีละ มึงเขาจะไปจับอยู่ต้นไม้ต้นใดพี่น้อง เขารอให้ผึ้งงานที่อายุยังบ่ครบนี่ครับ ตัวอ่อนเห็นปะ ตกลงไปยังหนีบ่หมดเลยเนาะ เพราะว่าออกจากรวงลูกได้บ่หมดครับ เขาถิ่มไปเลยเนาะ ไป ปล่อยเขาไปครับ สงสัยไปขึ้นไปหาพระอาทิตย์ครับ อยู่ข้างบนเนาะ ไปทางหาพระอาทิตย์พุ่นนะครับ ผึ้งรังนี่ไปหาพระอาทิตย์ครับ เดี๋ยวทำความสะอาดเนาะ พอดีกล่องนี้สิเอาไปเป็นวิทยากรมื้ออื่น <laughs> บ่มีอาหารให้เขาครับช่วงนี้ ขึ้นไปหาพระอาทิตย์ครับ โอ้ ขี้เกียจ เดี๋ยวเปิดให้มึงครับ บ่มีอาหาร ผึ้งงานบ่หาอาหารก็เลยเฮ็ดให้นางพญาเข้าใจว่าแหล่งนี้บ่เหมาะสมเนาะ เขาก็เลยถิ่มรังครับ อันนี้เป็นผึ้งตัวอ่อนนะครับ ผึ้งที่โตยังบ่เต็มที่ ก็เลยเฮ็ดให้ไปนำบ่ได้ มันเขาสร้างปิดแล้วนะ เห็นปะ หัวน้ำหวานก็มีนิดหน่อยละ เขารอให้ลูกเขาออกหมดแล้วครับ แต่บน
เอ้า อันนี้คือบ่ไปนำหมู่ซะ
ไปบ่ได้ ลูกเขาถอดมันแล้ว เขาเลยไป ตัวนี้อ่อน ตัวอ่อน ถึงตัวอ่อน
คือบ่ตายถิ้มบ่ อ๋อ ลูกถอดไปแล้วนี่
ไป ถือว่า พลาดเนาะ <laughs> ไม่อยู่กับเรา ผลงานเต็มเลย ตัวอ่อนของเขา เป็นตัวที่ยังบ่โตเต็มที่ครับ ยังบ่ครบ 21 วันดีเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ยังเป็นผึ้งอนุบาลอยู่ครับ ผึ้งซุมนี้